สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพามารีวิวรถกระบะที่กำลังมาแรง และถือว่าเป็นตัวท็อปของตระกูล Hilux Revo ที่หลายคนชื่นชอบกันมากนั่นก็คือ Toyota Revo Rocco รุ่นใหม่ล่าสุดครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้ไม่ได้มาเล่นๆ เพราะทั้งดีไซน์ที่ดุดันสมรรถนะที่จัดเต็มและเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมืองได้อย่างลงตัว เริ่มจากการออกแบบภายนอกก่อนเลย Toyota Revo Rocco มากับความโดดเด่นที่เห็นได้ตั้งแต่ไฟหน้า LED แบบโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตและลุคทันสมัย กระจังหน้าดีไซน์ใหม่สีดำเงาขอบด้วยโครเมียมเข้มตัดกับตัวถังได้อย่างลงตัว ด้านกันชนหน้าก็เสริมให้ดุดันมากขึ้น พร้อมแผ่นกันกระแทกด้านล่างที่บ่งบอกถึงความแข็งแกร่ง ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ 18 นิ้วลายสปอร์ตสีทูโทนยางไซส์ใหญ่ที่พร้อมลุยทุกสภาพถนน ซุ้มล้อก็ดีไซน์ให้กว้างและบึกบึนมากขึ้น เสริมภาพลักษณ์ความแกร่งแบบออฟโรดได้อย่างเต็มที่ ด้านข้างตัวรถเส้นสายยังคงความแข็งแรงแต่มีความโฉบเฉี่ยว มือจับประตูและกระจกมองข้างตกแต่งสีดำเงาเพิ่มความดุดัน มีบันไดข้างให้ขึ้นลงสะดวกขึ้นโดยเฉพาะเวลาขึ้นลงในพื้นที่สูง ด้านท้ายรถโดดเด่นด้วยไฟท้าย LED แบบใหม่ที่ให้ความรู้สึกทันสมัยและหรูหรา ฝากระบะท้ายตกแต่งด้วยโลโก้ Rocco ขนาดใหญ่พร้อมกันชนท้ายที่ออกแบบให้รองรับการบรรทุกและการใช้งานจริงได้อย่างทนทาน เข้ามาดูภายในกันบ้าง Toyota Revo Rocco ให้ความรู้สึกหรูหราและสปอร์ตไปพร้อมๆกันวัสดุตกแต่งภายในเลือกใช้โทนสีดำตัดกับสีเงินและโครเมียมทำให้บรรยากาศดูพรีเมียมเบาะนั่งเป็นหนังคุณภาพสูงปรับไฟฟ้าในตำแหน่งคนขับช่วยให้การขับขี่สะดวกสบายมากขึ้น คอนโซลกลางออกแบบใหม่ให้มีความทันสมัย มาพร้อมจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ใช้งานง่ายเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้สะดวก ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบดิจิทัลที่สามารถปรับแยกซ้ายขวาได้ ช่องเก็บของเยอะและจัดวางอย่างลงตัว พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังจับถนัดมือ พร้อมปุ่มควบคุมต่างๆ ทั้งระบบเครื่องเสียงโทรศัพท์และหน้าจอแสดงผลการขับขี่มาตรวัดเรืองแสงดีไซน์สปอร์ตอ่านง่าย พร้อมจอมิดแสดงข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับรถได้ครบถ้วน เบาะหลังออกแบบให้นั่งสบายรองรับการโดยสารได้จริงสำหรับครอบครัวหรือเพื่อนร่วมทาง ด้านสมรรถนะ Toyota Revo Rocco มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล GD Super Power 2.8 ลิตรเทอร์โบ แปรผันอินเตอร์คูลเลอร์กำลังสูงสุดประมาณ 204 แรงม้าแรงบิดสูงสุดถึง 500 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ปรับปรุงใหม่ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลแต่ตอบสนองได้อย่างทันใจ ช่วงล่างด้านหน้าเป็น double wishbone พร้อมคอยล์สปริง ส่วนด้านหลังเป็นแหนบซ้อนที่ปรับปรุงใหม่ทำให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นแต่ยังคงรองรับการบรรทุกหนักได้ดี การขับขี่จริงบอกเลยว่ารถคันนี้ให้ทั้งความมั่นใจและความสนุก แม้จะเป็นรถกระบะตัวใหญ่แต่ควบคุมง่าย พวงมาลัยไฟฟ้าช่วยให้เลี้ยวได้คล่องตัวในเมือง แต่ถ้าออกทางไกลหรือขึ้นเขาลงห้วยระบบขับเคลื่อนสี่ล้อก็ช่วยให้ผ่านอุปสรรคได้อย่างมั่นใจ มีโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้ง Power Mode และ Eco Mode เพื่อให้เหมาะกับสไตล์การใช้งาน เรื่องระบบความปลอดภัย Toyota จัดเต็มมาให้ทั้งระบบช่วยเบรก ABS EBD BA ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว VSC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TRC ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HAC รวมถึงถุงลมนิรภัยรอบคันนอกจากนี้ยังมีระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลัง ที่ทำให้การขับขี่ในชีวิตประจำวันสะดวกและปลอดภัยมากขึ้น ส่วนเรื่องราคา Toyota Revo Rocco มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยทั้งแบบ 4 ประตู Double Cab และแบบตอนครึ่ง Smart Cab โดยราคาจะอยู่ประมาณ 900,000 กว่าบาทไปจนถึงเกือบ 1.3 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและระบบขับเคลื่อนที่เลือก ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งดีไซน์ที่ดุดันเทคโนโลยีที่ครบครันและสมรรถนะที่ลุยได้ทุกที่ ถ้าใครที่กำลังมองหารถกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานจริง บรรทุกได้ขับในเมืองก็เท่ออกต่างจังหวัดก็มั่นใจ และยังได้ภาพลักษณ์ที่ดูพรีเมียมและแข็งแกร่ง Toyota Revo Rocco ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามครับ และนี่ก็คือการรีวิว Toyota Revo Rocco แบบละเอียดทั้งภายนอกภายในสมรรถนะการขับขี่และราคาใครที่สนใจก็ลองไปสัมผัสตัวจริงได้ที่โชว์รูม Toyota ใกล้บ้านรับรองว่าคุณจะรู้สึกถึงความแตกต่างทันที